สวัสดีฮะ วันนี้มาพบกับผมมังงะแมนเช่นเคยครับ วันนี้เรามาพบกับมังงะเรื่องพงศาวดารภูตเทพตอนที่สี่ ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมกันเลย เอาละเลิกพูดคุย ได้เวลาเรียนต่อกันแล้ว ผลของการทดสอบพลังจิตเมื่อครู่ออกมาแล้ว อื้อจือหวินมีจิตสีฟ้าอ่อน ระดับพลังจิต แปดสิบหก เฉินเวียและเฉียวหนิงทั้งคู่มีจิตมรกตระดับพลังทางจิต เจ็ดสิบแปด พวกเขาทั้งสามอีกไม่นานก็จะกลายเป็นระดับบอลขั้นที่หนึ่งแล้ว ยินดีกับพวกเจ้าทั้งสามคนด้วยนะ โอ้จิตสีครามระดับพลังจิต แปดสิบหก ห้องเรามีเหล่าปีศาจอยู่ภายในห้องด้วยสินะ อายุเพียงเท่านี้แต่พลังช่างสูงส่งยิ่งนัก ในอนาคตข้าว่าพวกเขาต้องเป็นร่างทรงอสูรระดับตำนานได้เป็นแน่แท้ ฮะ เสี่ยวหนิงเอ๋อ นางมาจากตระกูลเสี่ยวที่เป็นหนึ่งในเจ็ดตระกูลชนชั้นสูง ความสามารถของนางเป็นรองเพียงอื้อฉือหวินเท่านั้น ก่อนที่เมืองเก๋อลี่จะถูกทำลาย นางก็เป็นร่างทรงอสูรระดับซิลเวอร์แล้ว เช่นเดียวกับอื้อจือหวิน ทั้งสองจึงถูกเรียกว่าอัจฉริยะแห่งยุค โดยมีสมญานามว่า แฝดราศีเมถุน และเพื่อที่ตระกูลเฉียวจะมีอำนาจดังเช่นตระกูลหลักทั้งสาม จึงได้คุมถุงชนเสี่ยวหนิงกับพี่ใหญ่ของเฉินเวียจากตระกูลศักดิ์สิทธิ์ แต่นางไม่ยอมรับการคุมถุงชนในครั้งนั้น แล้วเข้าไปยังป่าปีศาจทมิฬ จากนั้นก็ไม่มีผู้ใดพบนางอีกเลย และครั้งนี้ข้าจะต้องช่วยนางจากเหตุการณ์ครั้งนั้นให้ได้ การทดสอบนักสู้กับร่างทรงอสูรจะถูกจัดขึ้นอีกสองเดือนข้างหน้า และข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอย่างน้อยการสอบในครั้งนี้จะต้องมีร่างทรงอสูรระดับบอลเกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อไม่ให้เสียชื่อสถาบันกล้วยไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ล้วนแล้วมีแต่ยอดฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งทางกาย หรือความแข็งแกร่งทางจิตก็ตาม หากสามารถเพิ่มระดับพลังได้ไปถึงร้อยก็จะมีสิทธิ์ได้สอบเลื่อนระดับบอลขั้นที่หนึ่ง แต่กระนั้นก็มีผู้คนเป็นจำนวนมากที่ไม่สามารถสอบเลื่อนขั้นได้ตลอดช่วงชีวิตของพวกเขา ซึ่งการทดสอบก็จะแตกต่างกันออกไป เช่น สามารถยกหินน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือว่าการทดสอบพลังทำลาย ว่าสามารถทำลายต้นไม้ได้หรือไม่ เหล่านี้ล้วนเป็นการทดสอบเพื่อเป็นนักสู้ระดับบอลขั้นที่หนึ่ง หากเป็นการทดสอบเพื่อเป็นร่างทรงอสูรนั้น การทดสอบก็จะยากขึ้นไปอีก โดยพลังทางจิตจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดเจ็ดสี ได้เรียงตามระดับพลังได้ดังนี้ หนึ่ง สีชาติ สอง สีส้ม สาม สีเหลือง สี่ สีมรกต ห้า สีฟ้าอ่อน หก สีฟ้า เจ็ด สีคราม หากเป็นสามัญชนทั่วไป ก็จะมีพลังทางจิตสีชาติ การจะเป็นร่างทรงอสูรนั้น เรียกแทบว่าจะไม่สามารถเป็นไปได้เลยด้วยซ้ำ ผู้ที่มีพลังจิตสีส้มและสีเหลืองนั้น จะสามารถฝึกไปเป็นร่างทรงอสูรนั้นได้ยากยิ่ง แต่ถ้าหากเป็นสีมรกตขึ้นไปนั้น จะเป็นผู้ที่มีความสามารถทางจิตที่ล้ำเลิศที่ไม่สามารถหาตัวที่ไหนได้ ด้วยการฝึกฝนเพียงครึ่งปี ระดับพลังของพวกเขาก็สามารถสอบเลื่อนระดับได้แล้ว ข้าว่าอีกไม่นาน พวกเขาจะต้องได้ย้ายไปอยู่ในห้องเรียนร่างทรงอสูร หรือไม่ก็ห้องนักสู้แล้วล่ะนะ เฉินเวียพลังของเขาเมื่อเทียบกับคนในตระกูลรุ่นเดียวกันแล้ว พลังของเขาโดดเด่นที่สุดในณขณะนี้ ด้วยความสามารถระดับนี้ ข้าว่าการทดสอบที่จะมาถึง เขาคงผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย มีเพียงข้าเท่านั้นที่เหมาะสมกับอื้อจือวิน เนียลี แกไม่มีทางสมหวังกับนางได้หรอก แกคิดว่าแกเดิมพันกับท่านป้าของข้า แกจะสามารถชนะเดิมพันได้อย่างนั้นหรือ ช่างน่าขันเสียจริง แกมันก็มีดีแต่ปากเท่านั้นแหละ เจ้าโง่ ด้วยจิตสีชาติกระจอกงอกง่อยเช่นนั้น ไม่มีทางที่แกจะกลายเป็นร่างทรงอสูรระดับบอลขั้นที่หนึ่งได้หรอกนะ ช่างเป็นไอ้ขยะที่ไม่เจียมกะลาหัวเสียจริงๆ สองเดือนนับจากนี้ ข้าจะคอยจับตาดูพวกเจ้า พวกเจ้าทุกคนว่ามีผู้ใดที่จะสามารถสอบเลื่อนขั้นเป็นระดับบอลขั้นที่หนึ่งได้บ้าง ฉะนั้นจงแสดงความสามารถของพวกเจ้าซะ เพียงสองเดือนข้าจะแสดงให้เจ้าได้ประจักษ์ถึงพลังของข้า คอยดูให้ดีเถอะนางจิ้งจอก เนียลี ข้าถามเจ้าตรงๆนะ เจ้าชอบแม่นางอื้อจือหวินใช่ไหม ก็ใช่นะสิ เฮ้อ อื้อจือหวิน นางช่างงดงามยิ่งนัก เห็นแก่ที่พวกเราเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน ข้าอยากจะเตือนเจ้าด้วยความหวังดี ให้เลิกยุ่งกับนางเสียเถอะ นางสูงส่งเกินไป สำหรับคนอย่างพวกเรา ไม่มีผู้ใดในกลุ่มของเราที่เหมาะสมกับนางหรอก ข้าเป็นห่วงเจ้า ข้ามิอยากเห็นเจ้า ต้องมาน้ำตาเช็ดหัวเขา เฮ้ย พวกเจ้า พวกเจ้าทั้งสองคนพูดเรื่องบ้าอะไรกันอยู่ อื้อจือหวิน เป็นยอดอาชญาแห่งยุค ที่มีถึงจิตสีครามเชียวนะเว้ย อีกไม่นาน นางก็จะกลายเป็นร่างทรงอสูรระดับบอลขั้นที่หนึ่งแล้ว ข้ามั่นใจว่าการทดสอบอีกสองเดือนที่จะถึงนี้ คงจะทำให้นางได้ย้ายไปอยู่ห้องร่างทรงอสูรเป็นแน่ เมื่อนางได้ย้ายไปอยู่ห้องนั้นแล้ว ระดับพลังของนางก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่านางจะจดจำได้หรือไม่ก็ตาม แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่ข้าไม่ชอบที่สุดก็คือ ก็พวกผู้หญิงที่จะมาจากตระกูลชนชั้นสูงนี่แหละ การจะจีบพวกนางนั้นมิใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อย ทั้งยิงทั้งทะนงตน แล้วยังเรื่องมากอีกต่างหาก แกรู้หรือเปล่าว่าการจีบหญิงพวกนั้น มันยากยิ่งกว่าฝึกเพื่อเลื่อนเป็นระดับบอลเซียอีกนะ สิ่งที่ข้าไม่ชอบที่สุด นี่เจ้ากำลังจะบอกว่า หญิงที่มาจากตระกูลชนชั้นสูงนั้น เป็นพวกที่เราไม่สามารถที่จะแตะต้องได้งั้นสินะ ควรที่จะเอาเวลาที่จะคิดถึงพวกนาง ไปฝึกฝนเพื่อพัฒนาตนเองให้แกร่งขึ้นเสียดีกว่าอย่างนั้นสินะ โอ้ ให้ตายเถอะ นี่ข้ากำลังเสวนากับพวกเหลือบไหลอยู่สินะ สิ่งที่ข้าพูดไป คงจะไม่สามารถซึมเข้าไปในสมองของมันได้เป็นแน่แท้ เฮ้ย นี่แกว่ายังไงนะ หืม หรือว่าแกจะเอา ฮะ เนี่ยหลี ข้าแนะนำนะ ให้เจ้ายอมแพ้เรื่องนางเสียเถอะ เอาเวลาที่จะคิดถึงเรื่องนาง ไปฝึกฝนให้แข็งแกร่งก่อนจะดีกว่านะ พวกเจ้ามิต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ ข้ารู้ดีว่าสิ่งที่ข้าควรทำนั้น ตอนนี้คือเรื่องอะไร ฉะนั้นจงเบาใจเสียเถอะ อ่าฮ่า เมื่อข้ากำลังนึกถึงสิ่งที่ข้าจะต้องทำแล้วก็ ไฟภายในกายของข้ามันลุกโชติช่วงขึ้นมาแล้ว เอาเถอะ เอาเถอะ มิว่าเจ้าคิดจะทำสิ่งใดก็ตาม ข้าก็จะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่แล้วนะ ตู่ซื่อ ลูเพียว ข้าจะช่วยฝึกฝนพวกเจ้าทั้งสอง ให้กลายเป็นร่างทรงอสูรให้จนได้ เชื่อมือข้าเถอะ ข้าว่านะ เรื่องนั้นน่ะ คงเป็นไปไม่ได้หรอก ข้ามีเพียงจิตสีชาติเท่านั้น หากจะให้ไปเป็นนักสู้ก็ว่าไปอย่าง แต่จะให้ข้ากลายเป็นร่างทรงอสูรนั้น แม้ข้าฝึกแทบตาย ก็คงทำมันไม่ได้หรอก นี่เจ้า คิดจะเป็นแต่นักสู้เพียงอย่างเดียวเลยหรือไง ข้าว่าการที่ฝึกเพื่อจะเป็นนักสู้กับร่างทรงอสูร มันก็พอๆกันแหละ ขนาดนักสู้ระดับตำนาน พลังยังไม่สามารถต่อกรกับร่างทรงอสูรระดับแบ็คโกได้เสียด้วยซ้ำ ข้าว่าไม่เห็นจำเป็นเลย ที่จะต้องเป็นถึงนักสู้ระดับตำนาน เพียงแค่นักสู้ระดับโกก็เพียงพอสำหรับข้าแล้วล่ะ จิตสีชาติแล้วมันอย่างไงหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าจะไม่สามารถเป็นร่างทรงอสูรได้อย่างนั้นเหรอ ข้าเองก็มีจิตสีชาติเช่นเดียวกับเจ้า เนี่ยหลี นี่เจ้ามีวิธีที่จะทำให้กลายเป็นร่างทรงอสูรได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ หากพวกเจ้าทำตามคำแนะนำของข้าโดยไม่ยอมแพ้แล้วก็นะ การที่จะเป็นร่างทรงอสูรก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอก เฮ้ยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ ในพจนานุกรมของข้านั้นไม่มีคำนั้นอยู่หรอก ข้าหวังว่าการฝึกฝนคงจะไม่หนักหนาสาหัสเกินไปนะ หากข้าได้เป็นร่างทรงอสูรจริงๆ ท่านพ่อก็คงจะไม่ตีข้าแล้วสินะ โอ้โหโห เฮ้ย นี่แกนะ อยากจะเป็นร่างทรงอสูรจริงๆหรือเปล่าวะ คิดว่ามันง่ายๆอย่างนั้นหรือ มีจิตสีชาติ การจะเป็นร่างทรงอสูรก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว คิดว่าการฝึกมันจะเป็นหมูตู้หรือยังไง เช่นนั้นแกกลับบ้านไปดูดมแม่ซะเถอะ เอาหน้าเอาหน้าพวกเจ้าไม่ต้องทะเลาะกันหรอก การฝึกมันก็ไม่ได้ลำบากลำบนมากมายขนาดนั้นหรอก แต่สิ่งที่พวกเราต้องการคือเงินจำนวนมาก อะไรกัน ปัญหาของพวกเราสามารถแก้ได้ด้วยเงินอย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นมันก็ไม่ยากหรอกนะ ข้ามีเงินเก็บอยู่ประมาณ สองพัน เหรียญจิตมาร สำหรับคนจากตระกูลสามัญชนแล้ว มีเงินขนาดนี้ก็มาโขแล้ว หากมันสามารถช่วยให้ข้าได้กลายเป็นร่างทรงอสูรได้ ข้าจะเอาเงินเก็บของข้าทั้งหมดให้แก่เจ้า เออ เงินเพียงแค่ สองพัน เหรียญจิตมาร แค่นั้นคงไม่สามารถทำให้เจ้ากลายเป็นร่างทรงอสูรได้หรอกนะ จำนวนเงินขั้นต่ำที่พวกเราต้องใช้ อย่างต่ำก็ประมาณ หนึ่งล้านเหรียญจิตมารน่ะ ฮะ ถ้าหากจะให้ดีก็ประมาณ สิบล้านเหรียญจิตมารน่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องพงศาวดารภูตเทพนะครับ ตอนนี้ตอนที่สี่ครับ ยังมีอีกหลายตอนเลยนะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวทางช่องมังงะแมนของเราจะพยายามอัพลงใหม่เรื่อยๆนะครับผม